สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายเดชชาติคงเกียรติหรือว่าบล็อกเกอร์ราศีสไลด์วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาเที่ยวชมณ ยังวัดพระธาตุดอยสุเทพอำเภอเมืองจังหวัด Chiangmai นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าข้างบนนี้วันนี้มีหมอกเยอะมากนะครับหมอกมืดไปหมดเลยนะครับ วันนี้ฝนตกติดต่อกันวันสองวันนะครับแล้วก็ หมอกขึ้นมาเต็มเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูความสวยงามของวัดพระเทพกันเลยนะครับ
Mettez-vous tous, voilà.
ครับคุณผู้ชมครับแล้วผมก็กำลังจะ เดินมุ่งหน้าขึ้นไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพอำเภอเมืองจังหวัด Chiangmai นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์แต่นักท่องเที่ยว มาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ฝนตกทั้งวัน นักท่องเที่ยวไม่สามารถที่จะมาเที่ยวชมได้เพราะว่า ขับรถขึ้นเขาด้วยความยากลำบากนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็เลยดูเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่ครับนักท่องเที่ยวเดินขึ้นไปบน ขั้นบันไดเพื่อที่ยังไปไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพอำเภอเมือง Chiangmai นะครับท่านผู้ชมนนครับวันนี้หมอก เยอะมากทีเดียวครับท่านผู้ชม ดูครับรอบๆบริเวณที่ทางขึ้นนะครับมีหมอกทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นหมอกทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะมีหมอก เพียบเลยวันนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะนะครับท่านผู้ชม นี่ครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก นี่ครับคือบริเวณ ชั้นบนสุดของพระธาตุดอยสุเทพนะครับ วันนี้ค่ำค่าไปด้วย ผู้ชมผู้มาเยือนนะครับ แล้วหมอกก็ยังมียังคงมีอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูข้างในกันครับ ครับ <coughs> หลังจากที่เราขึ้นมาข้างบนแล้วก็จะ เห็นผู้คนมากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ฝนลงแล้วลงไปละ
นี่ครับ ดอยสุเทพนะครับ
เต็มยอดพระธาตุแบบนี้ค่ะเพราะว่าเลนธรรมดามันจับภาพได้ไม่ถึงยอดได้แค่ครึ่งนึงของเราเนี่ยอาจจะเป็นเลน ถ่ายถ่ายก่อน
นี่ก็เป็นความเชื่อนะครับ นี่ครับแล้วผมก็เดินเข้ามาข้างในนะครับ <coughs> นี่ครับเหลืองอลามครับ วันนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากเลยทีเดียวครับ